สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะวันนี้เฮาก็มาลองอปั้นสลอนะ็อตเนาะพี่น้องเนาะทื่นเฮามีอยู่ที่สนะี่พันเนาะว่าสีมาปั้นได้สำหรันะเห็นพราเขาปั้นได้กาไรหลายเนาะแนววันนี้เราจะมาลองบ้างเนาะว่าสีได้กาไรสำหรับแนวะมาจัดเลยพี่น้องบ้านนี้นะยมุสรินเนาะคิดว่า ปินมันยุดนอนนี้แล้วมันสิได้เงินนมแม่นแท้บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปิ้นไปปิ้นไปเนาะเอแคแตกมา30บาทเน,นาะเออแนวใดเนาะเขาว่าแตกสลอ็อตแตกแนวใดเน,นาะก็บ่เคยฮู้มาก่อนได้เน,นาะบ่เข้าใจเด้มันบ่นํากันว่ามันสิแตกฮดซําใดเนาะเอาโอ้บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้องทืนจิมดแล้วนี่ พันหนึ่งสี่ปแล้วเนาะโอ้เห็นเดินเลยจังแทงเนาะพี่น้องเนาะบอกเข้าใจคือกันเนาะบางน้ำกันบางว่ามันแทงเราเป็นอะไรอ้าวอีเสือว่าหยุดหยุดนี่เนาะโอ้แตกเถื่อละสามสิบบาทนี่สิได้กำไรยุ่ยใส่มาเนาะพี่น้องเนาะแล้วละ่ะเขาตัวล็อตที้สลอ็อตนี่อ้าวบอกมาพัน หนึ่งร้อยเนาะบอกเต็มหนึ่งร้อยนะในเลิอดจะได้ทืนเนาะตอนนี้ทื่นอย่างที่สองพันปลายหนึงน่งเนาะลุดทืนมาพันปลายเนาะขอให้แตกได้ดูสลอตมันแตกเป็นอะไรแตกเป็นอะไรมาสลอตน,นี่อ้ามาเกียงเมื่อนี้คือบบกินเนาะพี่นนาะมันแตกกันจังซี่บ่เนาะ หมดได้เรื่องเลยเนาะสแลน,นีนะเนาะขว่าแตกเป็นมื่นเป็นมื่นเนาะโอ้สามตัวนี่ก็ยังบมดแตกวะเห็นนเดอร์อรอวาเขาจึงเอินมาแตกเนาะสแลนโอเคสองร้อยห้าสิบแตกเทอเราโทนนี้หนึ่งนะเกินป้ายพี่น้องขอแตกเลยด,ดูแตกนอเดอโอเคเดี๋ยวมึงจังซี่วะขว่าแตกนะ โอ้มันแตกน้อนี่เองเนาะพี่น้อง1500เนาะคนสิบมาเนาะพี่น้องโอ้แตกจังซี่โอ้ถอทืนบ mm. ่นี ern, ่ย <establishing> ังบ่ได้ทืนเทือนี่1500มันปิ้นใหม่ดูมันสิแตกซั่นด๋เอเนาะเนาะมาเบิ่งนํากันของงามๆดูแตกรั่วแแตกจังเมื่อกี้นี่คือนเมื่อกี้นี่แ สลอดมันลิ้นเป็นอนี่เนาะเพื่อบบมีอันที่ว่าใจเฮาสิเต้นคือเนี่ยบาคาร่าเลยพี่น้องเพื่อที่มาเบิรงมาเสียเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนะาะกดแชร์ให้ผมด้วยเนาะพี่น้องทุกคนเนะเาะโอเคปินไปปินไปพี่น้องจนกว่าเงินเฮาสิมืดนี่แหละลงทุนมาแล้วก็ต้องไปให้สุดเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้กำไรบ่เนาะ เอาแตงมันหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบเอามาแตกซีแตกอีกบแตกไม่บบพีน่น้องอ้คือหมดแตกเลยว่ะขึ้นจิมเมินเลยนี่ยังเต็มสองพันสามร้อย 2, 300, นี่สี่พันยังเหลือสองพสามรอเสียไปแล้ว คือเป็นแล้วนี่ว่าขอแตงได้ดิแต 5, กห้าพันจกเป็นมื่นคือเขาโฆษณาดีเอาเบิรงนำกันดูขอแตกหน่อยโอ้สีมดขึ้นแล้วพี่น้อยขอโอเคแตกแตกมาพี่น้อง หนึ่งพันเกินแตกแต่หนึ่งพันไรืึนซ้ำโอเคสวยแตกอีกเออแตกอีกแตกอีกเออโอเคแตกมาแล้วพี่น้องแตกอีกแท้ๆแล้วนะโอหนึ่งพันคือเกา้ามาหนึ่งพันคือเก้าแล้ว มาเป็นสามพันีแล้วเนาะโอเคสวยเตะมาสองร้อยโอเคคูณอีกพี่น้องสวยโอ้โหเดี๋ยวเบิ้งนะึ่งเบิ้งนะ้ำมันสิเตกจำได้นะ 5, เนาะห้าพันบวกเนี่าพันห้าคือเก่าอ่ะขอขอเบิง้งโอ้โหสี่พันเนาะพี่น้องเนาะบวกมาสี่พันพี่น้องสวยที่สวยไม่นี่นะโอเค โอ้โหแดีวนี่เนาะสล็อตแตกเนาะแตกเป็นจังซี่อ่ะสาธุเบิ้งตัวเลขนี่มันแลนเนาะโคตรคักอะไรพี่น้องเอาแตกจังซี่เขาว่าสล็อตแตกนะจังซี่เนาะพี่น้องเนาะโอเคเจ็ดพันไปต่อเลยพี่น้องมามันสิแตกสักใดอีกเนาะมาตอนนี้ขึ้นกำไรสามพันปล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่เจ็ดผ่านไปแล้วพี่น้องมามัดปั่นน้ำกันไหมว่ามันสิแตกอีกบอเนาะขอแตกอีกตานหนึ่งดูเนาะพี่น้องเนาะแตกไม่แตกไม่เนาะโอเคโอเคแตกซะแตกแตกพี่น้องแตกวะขอสวยๆขอสวยๆโอ้ก่อนสิแตก ก้อนมันสิแตกนี่ต้องเสียไปเนาะเสียไปพันไปพราะน่มันจะแตกได้เนาะโอเคเนาะแตกมาอีกแล้วพี่นนองเป็นแปดพันเนาะพี่น้องเนาะโอเคสวยที่สวยเอาพอซัมนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันเบิงน้ำกันเนาะเอาขอซัมนี้สักก้อนพี่น้องขอบใจทุกคนที่ว่าติดตามแล้วก็บังคิบมาจาจมเนาะแตกเป็นแปดพันเนาะพี่น้องเนาะ สวยหลายเนาะเขาวัดสล็อตแตกก็แตกจังซีเนาะบายบาย